สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเราช่องพายน้ำแตงนะคะ วันนี้แม่ปูมาหาน้องๆด้วยนะคะ มาหาน้องดัมโบ้กับทีมงานนะคะ ซื้อน้ำอ้อยหวานๆมาฝากทีมงานด้วยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณแม่ปุ๊มากๆเลยนะคะ นี่นี่นี่ญาติกันแล้วญาติกันแล้ว เฮ้ยพี่ใช่ไหมสาวได้สาวเอา พี่โบกับว่าธรรมดาได้พี่โบ โบโบ ผาผาผา โอ้พี่ใช่ไหม พี่ใช่ เบรกไว้กับบอยู่ อ่าพ่อพายหนุ่มเสกนะคะหนุ่มเสกเราไหมครับ อืม น้องใบบุญนะคะ นี่มีกล้วยหวานๆไว้รอน้องๆด้วยนะคะอืมมีกล้วยหวานๆไว้รอน้องๆด้วยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณคุณแม่เจเจนะคะ ที่ เลี้ยงอาหารน้องช้างนะคะ นี่ยืนรอทานกล้วยหวานๆนะคะ มาแล้วน้องใบบุญกับหนุ่มเสกก็มาร่วมโต๊ะด้วย เอ๊ะเสียงหวานเท่ ครับ เออโอ้หน่อยๆกับหูมีเสียง <laughs> ต้องขอขอบพระคุณคุณแม่เจเจมากๆเลยนะคะ ที่มาเลี้ยงผลไม้หวานๆให้น้องๆ เติมพลังก่อนแห่งานนะคะ น้องใบบุญ พายหนุ่มเสกนะคะพ่อใหญ่หนุ่มเสกน้องชัยมงคล แล้วก็น้องพายภูผา น้องมงคลน้อย น้องดัมโบ้แล้วก็น้องน้ำแตงนะคะ วันนี้มาแห่งานร่วมกันด้วยกันทั้งหมดเจ็ดเชือกนะคะแม่แม่ แม่เจเจก็เลยแวะมาหาน้องๆนะคะ มาหาน้องดัมโบ้แล้วก็ทีมงานนะคะ น้องใบบุญถาม น้องใบบุญ โอ้น้องใบบุญกินข้าวโพด อืมกินข้างพ่อใหญ่ <laughs> กอดเลยได้ไหม
มาบุญบุญกอดหน่อยลูกกอดหน่อย
<laughs> อาใบบุญกอดโอ้ย บอกงานหน่อยๆอาใบบุญกอด <laughs> น่ารัก กินท่านมูบลาบุญ <laughs> พ่อใหญ่ พ่อใหญ่
ฮะ ตี ขนาดนั้น
โอ้จะให้พ่อใหญ่
อันนั้น
ใบบุญกินไม่ทัน
เสกชัยมงคล ภูผามงคลน้อย โบ้น้ำแตง
อืม เติมพลัง เติมพลัง
เล็ก
ขา พี่ชายอย่าแย่งกันสิคะ แหม
โอ้โอ้ใบบุญกินไม่ทันเพื่อนแล้วลูก ตัวเล็กตัวน้อยกว่าเพื่อน โอ้พี่โบ พี่โบกินคำใหญ่แท้พี่โบ น้องใบบุญ
กวดไปกองไว้ดิ
พี่ใช่แม่กวดไปกองไว้หน้าเจ้าของเลย พี่ชัยให้น้องด้วย ใบบุญกินไม่ทันเพื่อน
อ่าอ่ามงคลนี่ทั้งสองเนอะ
เน็บง่ายอีก
มงคลนี่พอแล้วนะ เออ กินมาท่านนี่กวดมากองไว้ดิมงคลทั้งสองมงคลเลย
เน็บงาไว้อีกนะคะ พี่ชัยมงคล น้องใบบุญโอ้ยกินไม่ทันเพื่อนน้องบุญบอก
กล้วยไปไว้หน้าตักตัวเอง
<laughs>
คนน้อยนี่
พี่แตงหาแต่ข้าวโพดนะคะแม่แม่พี่น้ำแตงหาข้าวโพดเออพี่น้ำแตงกระเน็บบัดนี้เอ้าพี่น้ำแตง เน็บใส่ปากเน็บใส่ง่าแล้วบัดนี้
พี่ชัยมงคลนี่
เอาน้องโบน้องโบโอ้น้องโบยัดกล้วยเป็นหวีเลย
จะเอาไว้หน้าตัก พี่ผาไม่กล้าแย่งนะครับพี่ผาไม่กล้าแย่ง
เอาให้น้องบุญก่อน <laughs> น้องบุญกินบ่ทัน
โอ้ย ลูกเต้าเราหลานจะได้กินบ่พ่อใหญ่เสก
<laughs>
เจ้านี่เนาะ
ยิ้มให้ยิ้มให้ต้องยิ้มให้
เลี้ยงลูกหลานเนี่ยมันใหญ่ก่อนเปียง
<laughs>
โอ้ย
เออน้องบุญแม่น้องบุญกินนะถ้าน้องบุญกิน
ให้เขาแย่งออกจากหนาเขาอยู่
<laughs> โอ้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 อุ้มเสกกับบ่ยอมเอาเอา พี่แตงหาเครือสุกๆโอ้ข้าวโพดข้าวโพดโอ้ข้าวโพดโอ้พี่แตงกินข้าวโพดอ้าวกล้วยวีสุก เออ
เออเออ
<laughs> กินบ่ทันหมู่ได้ติ
ถ้าว่าเกรงใจพี่ๆเขานะนั่นน่ะขนาดขนาดว่าเกรงใจเด้
เออมงคลหน่อยก็ได้
บางคนน้อยขนาดว่าเกรงใจเด้
เอ อ
ขนาดเกรงใจเด้เอา อย่าเผลอร้อยเกรงเป็นล่มแหละเขาอ่ะ
เออ อ๋อนมใบบุญไหม
นี่ตะโมตะกากินเลย
อืม <laughs> โอ้มงคลกับเนบละเด้อบัดนี้
มงคลนี่ทั้งสองเลยครับ
ฮอฮอ
เก่งกินเรื่องเก่งกินเนี่ยสุดยอดเลย
เหมือนดูแข่งแข่งกันกินเนาะ <laughs> กีฬาแข่ง
ครับเลือกเอาเลือกเอาสีอะไรมันอร่อย
นั่นเกลี้ยงแล้วเหลือแต่
อะไรอร่อยอร่อยก็เอาไปเก็บไว้ที่หน้า
แค่เขียวๆนะคะ
จะไม่ยอมให้ใครกิน้
โอ
เหลืออยู่ที่หน้าตักมงคลน้อยแล้ว
โอ้
พ่อเสกครับดูพ่อเสก
ฮะนมเสกกับปัดไว้เออ <laughs> เออนมเสก
มีประสบการณ์ ท่านผู้มีประสบการณ์ท่านก็ต้อง
นมเสกเออเออกวดนี้เนาะเออ
นี่กรรมการต้องแยกครับผม
นมเสกกวดนี้เลย
กรรมการต้องแยก
<laughs> กวดต้อมไว้อีก
พ่อเสกนี่
ปอเสกบ่ธรรมดา
ครับมงคลน้อยยังเหน็บงาไว้เลยนะ ตัวที่มันเหน็บไว้นะก็คือเก็บไว้กิน
พากันเน็บง่าไว้เลยนะจ๊ะแม่แม่ดูดูดู
แย่งน้องดัมโบ้
มงคลน้อยกับชัยมงคลนะคะ
โอ้โหแต่ละเที่ยว
เหมือนกีฬาแข่งกันกินนะคะแม่แม่ อืม กินเก่ง เออต้อมเอาต้อมเอา น้ำแดงบ่ทันหมู่ <laughs> หายห่วง พี่แตงกินช้า
แต่กินชาแม่ปุ๊วิ่งเข้าไปช่วยนะ
<laughs> พี่แตงกินช้ากว่าเพื่อนเลย
กลัวกินไม่ทันเพื่อน
แม่ปูเข้ามาหาเลย
น้ำแตงก็มาอีก
<laughs> แม่ปูเข้ามา แย่งช่วยเลยนะคะ
น้ำแตงนี่จะกินช้ากว่าเพื่อน
เอาบีกินทีละหน่วยอีกพี่แตงก็ได้ พี่แตงก็ยัดเข้าเป็นวีคือน้องเนี่ยเป็นอย่าง
กวาดไปกองไว้ที่หน้าตักไม่ยอมให้ลูกค้ากินด้วยเอาไปเหน็บงาไว้
<laughs> กินข้ามหน่อยแถบูเออนั่น เออ นั่นน่ะ นั่นน่ะ เออ แขวบ่มีติพี่แตง <laughs> นี่นะคะ ต้องขอขอบพระคุณแม่ปุ๊มากๆเลยนะคะ ที่มาเลี้ยงกล้วยหวานๆให้น้องๆได้ทานนะคะ ผู้ใหญ่ใจบุญนางฟ้าของเราวันนี้นะคะแม่ๆอืม
เดี๋ยวเจอกัน นี่ขอลาพ่อแม่ไปก่อน
พี่น้ำแตง น้องใบบุญ เราให้แม่ปุ๊
ไหนขอเสียงมงคลน้อยหน่อย
ลองนั่งงาพ่อใหญ่หนุ่มเสกนะคะแม่แม่ทดสอบทดสอบ เจอ
ยกโป้ใช่ไหม
เดี๋ยวน้องต๋อมขอ ลงแล้วนะคะนี่แม่ปุ๊ นี่พ่อใหญ่ <laughs> น้องใบบุญนั่งได้ไหมน้องใบบุญ <laughs> น้องใบบุญยังเล็กอยู่นะคะแม่แม่ โอ้ พ่อใหญ่พ่อใหญ่โอ้ญาติกันโอ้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  <laughs> เอาเดินไหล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 ไปอีก <laughs> ไหลยาวไหลยาวโอ้จังหน่อยจังหน่อยโอ้จังหน่อยโอ้ บกวดหวีเดียวนะ <laughs> พ่อใหญ่หนุ่มเสก ไหลไหลไหลยาว
อีกแป๊บนึง
น้องกลัวหมดเลย <laughs> น้องๆถึงกับถอยให้เลย
จะนั่งหน้าตัวไหน
<laughs> ให้พ่อใหญ่ทานก่อน
ใบบุญมาให้เขานั่งหน่อยเร็วนั่ง
<laughs> ใบบุญบ่ได้นั่งบุญ
ไหนบอกว่านั่ง
<laughs> นั่งเชือกไหนก็ได้เลย
ไหนบอกว่านั่งเชือกไหนก็ได้ เจ็ดเชือก อ่าเชือกที่เจ็ดใช่ไหมที่จะนั่ง
<laughs> นั่งใบบุญ
มาเลย เชิญเลยครับ
มีคนมานั่งงามาขอนั่งงาพ่อใหญ่หนุ่มเสกนะคะ พ่อใหญ่เรียกแล้ว <laughs> อ๋อพ่อใหญ่ มีคนมาขอนั่งงาพ่อใหญ่ด้วย นี่พ่อใหญ่ พ่อใหญ่นั่งงาได้นะคะ อืม ก็ต้องขอกล่าวขอบคุณคุณแม่เจเจนะคะ ที่มาเลี้ยงผลไม้อาหารหวานๆให้น้องช้างนะคะ ขอบพระคุณนางฟ้ามากๆเลยนะคะ ยังไงก็ต้องขอกล่าวลาแม่ๆไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานช้างวัฒนธรรมด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ